สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า กระผมนายมงคลอยู่โต เป็นผู้รายงานข่าวครับ วันนี้ผมจะนำข่าวสาระดีๆมานำเสนอให้กับพี่น้องเราชาวเขตเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับทราบกันดังนี้ครับ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ประชุมคณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี ติดตามผลการดำเนินงาน การรายงานความคืบหน้าโครงการต่างๆ และพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานเชิงรุก ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ประชุมคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งประกอบด้วย นายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนะบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ซึ่งนำโดยนายนิทัศน์ต้นจันทร์ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยนางสาวมยุรา สุทธิพิบูล รองปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี และผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี เข้าร่วมการประชุม เพื่อมอบหมายงานติดตามผลการปฏิบัติงาน และพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานเชิงรุก ให้มีความสะดวกรวดเร็ว ทันต่อความต้องการ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ติดตามผลการดำเนินงาน การรายงานความคืบหน้าของโครงการต่างๆ รวมถึงปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น ในการปฏิบัติงานของทุกโครงการ เพื่อดำเนินการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แก้ไขปัญหาปรับปรุง เพื่อให้การปฏิบัติงานออกมาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน มักมีพายุฝนตกหนักเป็นประจำ ทางนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้กำชับให้สำนักงานช่าง งานไฟฟ้าได้ออกสำรวจซ่อมแซมไฟฟ้าแสงสว่าง ตามถนนหนทางในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เร่งติดตั้งโครงการติดตั้งไฟฟ้า แสงสว่าง ระบบโซลาร์เซลล์ มาแทนระบบเดิมให้ครบควบคุมทุกพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อการประหยัดพลังงาน ลดปริมาณค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมบำรุงรักษา พร้อมทั้งได้นำเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี เจ้าหน้าที่งานสวน ออกพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ และสิ่งแวดล้อมทำความสะอาด บริเวณถนนพระราม หลังโรงเรียนวินิตศึกษา ตลอดสาย ถนนข้ามทางรถไฟ และอีกถนนหลายสายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีที่มีต้นไม้ใหญ่ยื่นออกมาคุมพื้นที่ถนน พร้อมสั่งให้สำนักงานช่างเร่งสำรวจท่อระบายน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมฉับพลันไว้ล่วงหน้า ซึ่งในขณะนี้มีฝนพายุตกลงมาอย่างต่อเนื่อง งานรักษาความสงบเรียบร้อย ได้เปิดการอบรมเกี่ยวกับการจราจรศูนย์ปฏิบัติความปลอดภัยทางถนน เทศบาลเมืองลพบุรี ประจำปี 2565 เพื่อวิเคราะห์จุดเสี่ยงความปลอดภัยบนท้องถนนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี หลังจากได้จัดอบรม มีการวิเคราะห์จุดเสี่ยง หาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุ จุดเสี่ยงในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เนื่องจากมักมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง โดยเฉพาะถนนนารายณ์มหาราช ซึ่งเป็นเส้นหลักเป็นทางตรง แต่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง โดยการอบรมในครั้งนี้ได้ร่วมกันหาจุดเสี่ยงที่เกิดขึ้นอุบัติเหตุบ่อย และจะนำมาแก้ไขและบรรจุในแผนการปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนน เทศบาลเมืองลพบุรี ประจำปี 2566 เพื่อให้การป้องกันและลดอุบัติเหตุเป็นรูปธรรมต่อไป เตรียมความพร้อมการลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ ส่วนมาตรการในการป้องกันปัญหาน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ทางนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้มีการเตรียมความพร้อม เจ้าหน้าที่อุปกรณ์การช่วยเหลือประชาชน ในการตรวจอุปกรณ์การช่วยเหลือ ก็มีเรือเร็ว เรือท้องแบน เครื่องสูบน้ำ รถช่วยเหลือประสบภัย ให้มีความพร้อมตลอดเวลา ถึงแม้เทศบาลเมืองลพบุรียังไม่เป็นพื้นที่เสี่ยง กองการศึกษาเทศบาลเมืองลพบุรี ได้รายงาน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ผ่านการประเมินศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบ การบริหารการจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อการคัดเลือกเป็น1อำเภอ1ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบการบริหารจัดการที่ดี โดยจะเข้ารับรางวัลจากผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ในการประชุมผู้บริหารและปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ให้นายกไปต้องไปดูให้หมด สลับตามความเหมาะสมนะ ตามความเหมาะสมว่าใครจะไปอยู่ตอไหนตอไหน แล้วก็ คนไหนล้นคนไหนขาดจะเขย่าทีเดียว แล้วก็จะให้เจี๊ยบทำย้ายขาดเลย
สำหรับข่าวที่ 2 และวันนี้ที่จะนำเสนอนะครับ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีสั่งตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ ATK พนักงานเทศบาล เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชน ผู้มาใช้บริการณสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งเป็นมาตรการหนึ่งที่ทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 5 กันยายน 2565 ซึ่งเป็นวันแรกของสัปดาห์ และเป็นวันแรกของการเปิดทำงาน นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี ที่ผ่านการอบรม และมีความรู้ในเรื่องของการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ดำเนินการตรวจคัดกรองโควิด -19 ให้กับพนักงานและลูกจ้างของเทศบาลเมืองลพบุรี ตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทั้งนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชน ผู้มาใช้บริการณสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี กล่าวว่าทางคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ได้มีคำสั่งให้ตรวจหาเชื้อโควิด -19 ในพนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ในทุกวันจันทร์ หรือวันแรกของการทำงาน เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยการตรวจหาเชื้อโควิด -19 พนักงานเทศบาลและลูกจ้างเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งเป็นมาตรการหนึ่งที่ทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง และได้ดำเนินการมาทุกสัปดาห์ โดยเฉพาะพนักงานเทศบาล และเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรี ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้านการให้บริการ และใกล้ชิดประชาชนอยู่ตลอดเวลา ซึ่งกองประปาเทศบาลเมืองลพบุรี งานทะเบียนราษฎร์กองคลังเทศบาลเมืองลพบุรี มีความเสี่ยงสูงที่จะมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี จัดเจ้าหน้าที่ออกตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ ATK ในพนักงานเทศบาลของเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งหากพบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 จะดำเนินการเข้ากระบวนการรักษาอย่างถูกวิธีต่อไป เพื่อเป็นการหยุดยั้งเชื้อ และไม่ให้แพร่ระบาดไปสู่ผู้อื่น คนใกล้ชิดและครอบครัว
เองมาดูเองนี่พี่บอลเลขอะไรเรา มาดูเองครับ ก็เลยไง เขาไม่บอกหรอกครั้งมาดูเองไม่เห็นเขาตะโกนบอกอะไรเห็นไหม ดูกันเอง
สำหรับวันนี้มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองลพบุรีนะครับ เนื่องด้วยเทศบาลเมืองลพบุรีต้องการเปิดรับสมัครพนักงานขับแมคโครจำนวน1ตำแหน่ง มีความรู้ความสามารถตรงสายงานพิจารณาเป็นพิเศษ อัตราเงินเดือน 15,000 บาท ท่านใดที่สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีในวันเวลาราชการ ก่อนจากกันวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมา และต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมานะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน และพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไป สวัสดีครับ